ต่อไปเรามาต่อนะคะ ในภาคผลผลิต ในภาคผลผลิตนี้นี่เราจะมาพูดถึงดัชนี ที่ชี้ ดัชนีชี้วัดความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ ซึ่งเราจะได้ยินคำว่า GDP ซึ่งคำว่า GDP นี่ก็คือการชี้วัดว่าประเทศเราเนี่ยมีความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจไหม ในไตรมาสที่เท่าไหร่นะคะ ในเท่าไหร่ว่ามีไหมในรอบ 1 ปี เพราะฉะนั้นในการวัดดัชนีความเจริญทางเศรษฐกิจเนี่ยนะคะจะมีอยู่วัดอยู่ 2 ด้านคือการวัดด้านผลิตภัณฑ์และการวัดด้านรายจ่ายซึ่งเราจะมาพูดถึงอันแรกคือการวัดผลิตภัณฑ์ด้าน การวัด GDP ด้านผลิตภัณฑ์ซะก่อน ซึ่งการวัด GDP ด้านผลิตภัณฑ์เนี่ยนะคะมันก็จะมีการวัด ผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศคืออะไร เขาหมายถึง Gross Domestic Product นะคะ Gross Domestic Product หรือ GDP เนี่ยก็คือมูลค่าของสินค้าและบริการนะคะขั้นสุดท้ายที่ผลิตขึ้นภายในประเทศนะคะไม่ว่าโดยคนไทยหรือต่างชาติภายในรอบ 1 ปีว่า ถ้ามองตัวนี้ GDP ก็คือผลิตภัณฑ์ทั้งหมด ที่เป็นของออกมาใหม่ และบริการทั้งหมดที่ออกมาใหม่ ที่ประเทศเราผลิตได้ภายในรอบ 1 ปี เขาจะวัดในรอบ 1 ปีนะคะอาจจะเป็น 1 มกราถึง 31 ธันวานะคะในรอบ 1 ปีเขาจะวัด GDP 1 รอบนะคะเพราะฉะนั้นคำว่า GDP เนี่ยเขาจะเอามูลค่าการผลิตว่าคนไทยหรือชาวต่างประเทศที่ผลิตในประเทศไทย ผลิตสินค้าและบริการในประเทศไทย ในรอบ 1 ปีมีมูลค่าเท่าไหร่ ออกมาเป็นยอดเงินนะคะอันที่ 2 ตัวที่จะวัดอันที่ 2 คือผลิตภัณฑ์มวลรวมประชาชาติหรือ GNP GNP ก็คือ Gross National Product GNP วัดได้จากอะไร วัดได้จาก GDP ก็คือผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศทั้งหมด ที่ผลิตโดยคนไทยและต่างชาติ บวกกับรายได้สุทธิจากปัจจัยการผลิตจากต่างประเทศนะคะ ก็เอาเงินที่ไหลเข้ามาในประเทศมีเท่าไหร่ที่ผลิตมา แล้วก็ไหลออกเท่าไหร่ก็คือการนำเข้าและส่งออกมีมากเท่าไหร่นะเอามาบวกเข้าไป ก็จะเป็นค่าของ GDP GNP เพราะฉะนั้น GNP นี่จะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับรายได้สุทธิ จากต่างประเทศนะคะ ถ้ารายได้สุทธิออกมาเป็นบวก เราค้าขายดีมีกำไรค่า GNP ก็จะมาก แต่ถ้าเราค้าขายแล้วขาดทุนรายได้สุทธิจากต่างประเทศขาดทุน GNP เราก็จะลดลง โอเคนะคะ ทีนี้ อีกตัวหนึ่งก็คือรายได้ประชาชาติ National Income National Income ได้จากอะไร NI ได้จาก GNP ลบภาษีทางอ้อมบวกค่าเสื่อมราคา นะคะ ก็คือได้จาก GNP Gross National Product นะคะ ลบด้วยภาษีทางอ้อม ภาษีทางอ้อมก็คือภาษีที่ ซึ่งเกิดจากการซื้อขายนะคะคงจำได้ เพราะเรื่องภาษีเรามี2ภาษีภาษีทางตรงและภาษีทางอ้อม ภาษีทางอ้อมคือภาษีที่เกิดจากการซื้อขาย เช่นภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะบวกกับค่าเสื่อมราคาก็จะเป็นรายได้ประชาชาติหรือ NI นะคะทีนี้รายได้เฉลี่ยต่อบุคคลนะคะ คืออะไร คือเอารายได้ประชาชาติหรือ NI เนี่ยหารด้วยจำนวนประชากร มันก็จะเป็นรายได้เฉลี่ยบุคคล เพราะฉะนั้นการที่ว่าประเทศหนึ่งนะคะมีรายได้เฉลี่ยต่อหัวมากกว่าประเทศหนึ่ง มันไม่ใช่ข้อสรุปว่าประเทศนั้นอยู่ดีกินดีมากกว่าเรานะมากกว่ากัน เช่นอะไร อย่างญี่ปุ่นรายได้ต่อหัวเขาคนหนึ่งรายได้ได้1 ล้านบาท นะคะต่อหัวต่อปี แต่คนไทยได้80,000อย่างเงี้ย แล้วจะมาบอกว่าคนไทย อยู่ลำบากกว่าคนญี่ปุ่นไม่ใช่นะคะ อันนี้ไม่ใช่เลยนะ มันไม่ได้วัดค่าว่าการที่ประเทศนั้นผลิตสินค้าได้ มีมูลค่ามากกว่าเรา แล้วเขาอยู่ดีกินดีกว่าเรา อย่าลืมว่าประเทศเราสินค้าที่ผลิตขึ้นส่วนมากจะเป็นสินค้าเกษตร เพราะฉะนั้น ราคาสินค้าเกษตรย่อมต่ำกว่าราคาของ หุ่นยนต์ของญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นจะมาวัดค่ากันไม่ได้ เพราะฉะนั้นรายได้ต่อหัวจะมากหรือน้อยไม่ได้พูดถึงว่าประเทศนั้นอยู่ดีกินดีกว่าประเทศอื่น เพราะฉะนั้นการวัด GDP จากผลิตภัณฑ์เราวัดนะคะ จากด้านผลิตภัณฑ์ แต่มันก็มีข้อยกเว้นว่าสินค้าและบริการที่ไม่คิดรวมใน GDP ที่ผลิตออกมาเป็นผลิตภัณฑ์แล้วเนี่ยจะไม่นับรวมใน GDP ก็คือผลิตภัณฑ์ขั้นกลาง ผลิตภัณฑ์ขั้นกลางก็คืออย่างพวกของที่ยังอยู่ในโรงงานนะคะยังไม่นำออกมาวางขายให้กับผู้บริโภค เขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์ขั้นกลางนะคะอันที่สองผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีราคาในตลาด เช่นอะไร พวกงานศิลปะต่างๆ เช่นวาดรูปออกมาไม่สามารถประมูลออกมาเป็นราคาได้ว่าราคากลางมันอยู่เท่าไหร่นะคะพวกงานปั้นงานแกะสลักเหมือนกันนะคะ อันนี้คือผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีราคาในตลาด อันที่ 3 คือสินทรัพย์ทางการเงิน พวกนี้ก็จะเป็นพวกพันธบัตรฉลากออมสิน พวกหุ้นอะไรเนี่ยไม่ถือว่าจะมานับรวมเป็น GDP นะคะ อันที่ 4 คือผลิตภัณฑ์ที่ใช้แล้วก็คือของเก่าทั้งหมด เพราะว่าไอ้พวกนี้มันนับมาแล้วนะคะ ผลิตในปีก่อนปี ที่แล้วไปปีก่อนนู้นนะคะ มันนับเป็น GDP ของปีนั้นแล้วนะอันที่ 5 ผลิตภัณฑ์นอกกฎหมายก็คือสิ่งผิดกฎหมายทั้งหมด เช่นปืนเถื่อนนะคะ รถเถื่อนอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะไม่ถือว่าเป็น GDP นะคะ อันที่ 6 คือผลิตภัณฑ์ที่ผลิตในช่วงเวลาอื่น ไอ้ผลิตภัณฑ์ที่ผลิตในช่วงเวลาอื่นก็คืออย่างเช่น สมมติว่า เธอผลิตออกมาแล้ว แต่ผลิตภัณฑ์เธอยังไม่วางขายในปีที่เขานับ GDP นะคะ มันก็จะทำให้สินค้าเธอเนี่ยไปเป็น GDP ของ ในช่วงต่อไปนะเช่นครูผลิตรถยนต์ออกมาเนี่ยในเดือนธันวาแต่ว่าไม่ได้วางขายใน GDP ในช่วงเดือนธันวาของปีที่แล้ว เพราะฉะนั้นครูออกมาวางขายในมกราปีนี้ก็ถือว่า GDP ของรถของครูที่ผลิตก็คือ GDP ของปี 64 ปีนี้นะคะ อันนี้คือเรื่อง การวัดผลิตภัณฑ์ในด้าน GDP ในด้าน ผลิตภัณฑ์นะคะ ต่อไปเราจะขึ้นการวัด GDP ในด้านรายจ่าย นะคะ